สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาใช้งานจดหมายเวียนหรือว่า mailmerge กันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเข้าใจว่าจดหมายเวียนมีเอาไว้ ใช้สำหรับการปริ้นที่อยู่บนซองจดหมาย ก็เลยไม่ได้สนใจจะใช้งานนะคะ แต่ว่าพอวันหนึ่งได้มาทำเอกสารเป็นแบบฟอร์มไป ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร ข้อมูลที่เราต้องเพิ่มลงไป ก็มีชื่อหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร รูปภาพ ซึ่งข้อมูลที่จะต้องเติมลงไปนั้นมีอยู่ในไฟล์ Excel อยู่แล้ว รูปภาพก็มีอยู่แล้ว ก็เลยทำให้คิดว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถเอาข้อมูลที่มีอยู่ใน Excel แล้วมาแทรกในไฟล์ Word ที่เป็นแบบฟอร์มตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร ก็เลยทำให้ต้องทำความเข้าใจเรื่องจดหมายเวียนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ พอใช้แล้ว รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ มันทำงานง่ายขึ้น ก็เลยนำมาฝากทุกคนกันนะคะ ขั้นตอนนะคะ 1 ก็คือการเตรียมรูปภาพ ข้อสำคัญของรูปภาพก็คือ ควรกำหนดขนาดกว้างยาวให้เท่ากัน เพื่อให้ตำแหน่งของภาพ ที่แทรกนะคะ เวลาเราแทรกรูปภาพจะได้อยู่ตำแหน่งเดิม ตัวอย่างการเตรียมรูปภาพด้วย Paint นะคะ อันนี้เลือกใช้ Paint เพราะว่า ปกติ Paint ก็จะมีอยู่ใน Windows อยู่แล้วนะคะ โดยคลิกขวาที่รูปภาพ เลือก Open with Paint นะคะ เราจะใช้เครื่องมือครอบ ก็ได้ หรือจะใช้เครื่องมือ Select เลือกพื้นที่ส่วนที่ต้องการ แล้วย้ายไปวางมุมซ้าย สังเกตขอบภาพด้านล่างด้านขวาจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาว ให้คลิกที่สี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาวแล้วก็ลาก เพื่อย่อขยาย อันนี้ก็ย่อเข้าไปนะคะ เป็นการกำหนดพื้นที่ หรือจะพิมพ์ไซส์เองก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดเซฟบันทึกรูปภาพเอาไว้ ก็ บันทึก เวลาเราบันทึกรูปภาพนะคะ ก็เอาไว้ในโฟลเดอร์ จะได้ง่ายต่อการหาหรือว่าการอ้างถึงการใช้งานนะคะ ตามตัวอย่างก็จะเก็บรูปภาพไว้ที่ไดรฟ์ C เพื่อง่ายต่อการอ้างถึงเวลาจะใช้งานนะคะ ซึ่งก็จะกล่าวในขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ 1 ในการเตรียมรูปภาพนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เตรียมรูปภาพเสร็จแล้ว ก็จะได้ไปขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเตรียมไฟล์ Excel นะคะที่เรามีอยู่แล้ว อาจจะต้องคือข้อมูลของเราที่มีอยู่แล้วก็โอเค แต่ว่าเราอาจจะต้องมาปรับเรื่องหัวตารางเรื่องอะไรนิดหน่อย เพราะว่าการพิมพ์หัวตาราง หรือว่าชื่อคอลัมน์นะคะ ถ้าเราใช้เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ มันจะสะดวกเวลาเราเรียกใช้งานหรือว่าเวลาพิมพ์ มันจะลดความผิดพลาดในการพิมพ์ เนื่องจากไม่ต้องพิมพ์สระ ไม่ต้องพิมพ์วรรณยุกต์นะคะ ตัวอย่างนะคะก็มีคอลัมน์ ID เป็นลำดับหรือเลข ID อะไรเงี้ยนะคะ คอลัมน์ pic เป็นรูปภาพ คอลัมน์ name ชื่อสกุล คอลัมน์หมายเลข คอลัมน์ address ที่อยู่ก็ว่าไปนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญค่ะในส่วนของรูปภาพ คอลัมน์รูปภาพนะคะ เราจะไม่ทำการแทรกรูปภาพหรือว่าวัตถุ แต่เป็นการบอก path เพื่อระบุว่ารูปภาพวางไว้ตำแหน่งไหน ตามตัวอย่างนะคะ รูปภาพอยู่ที่ไดรฟ์ C ในการอ้างอิง path ใน Excel จะเขียนเป็น C colon backslash backslash 2 ครั้งนะคะ C colon backslash backslash ตามด้วยโฟลเดอร์ ชื่อโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ ตัวอย่างก็จะเป็น C colon backslash backslash test backslash backslash pic backslash backslash 1.jpg ไดรฟ์ C ชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ sub เข้าไปก็ชื่อโฟลเดอร์เป็น2โฟลเดอร์ซ้อนกัน แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ เมื่อเราพิมพ์ path ในบรรทัดแรก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากนะคะ คือในคอลัมน์นี้นะคะ เราจะให้เปลี่ยนเฉพาะตัวเลขที่เป็นชื่อไฟล์ของรูปภาพ ข้อความอื่นจะเหมือนกันหมด ถ้าเราอยากจะให้บรรทัดต่อไปมันให้ Excel มันรันให้นะคะ ต้องทำยังไงถ้าเราใช้วิธีการลากนะคะ บรรทัด จากบรรทัดแรกแล้วบรรทัดต่อไปเราลากลงมา ก็จะได้ข้อความซ้ำเดิม แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะให้ตัวเลขมันเปลี่ยนล่ะ ก็แค่นะคะลากลงมาสัก 2 2 3 นะคะ ก็คือเวลา Excel ถ้าอยากให้ Excel เขารู้จักก็คือเราจะต้องทำ 2 ถึง 3 บรรทัดให้เขารู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้ว ให้ชี้ที่มุมล่างขวาแบบนี้ แล้วก็เลือกการเติมแบบรวดเร็ว ความฉลาดของ Excel นะคะ ก็จะเห็นความฉลาดของ Excel ก็คือหลังจากนั้นเขาก็จะเติม รันให้เราไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าเราแทรกรูปภาพเยอะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะ เสียเวลานะคะ ก็คือแค่ลากลงมา นี่ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะคะ เท่านี้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ในการเตรียม Excel ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือ มีคอลัมน์มีข้อมูลทุกอย่างครบแล้ว ก็ไปขั้นตอนที่ 3 เปิดไฟล์ Word เพื่อสร้างจดหมายเวียน เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ ไฟล์ก็เหมือนเรามีแบบฟอร์มไว้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีช่องว่างนะคะ ที่เราจะต้องเติมข้อมูลลงไป ซึ่งเราจะเอาข้อมูลมาจาก Excel มาใส่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ พิมพ์ใหม่ก็ต้องมาตรวจสอบความถูกต้องใหม่ แต่ว่าตัวไฟล์ Excel เราได้ มีการ ใช้งาน แล้วก็ ใช้งานอย่างอื่น แล้วก็เอามาใช้งานในการทำจดหมายเวียนได้ด้วย ซึ่งข้อมูลชุดนั้นเราไม่ต้องตรวจสอบใหม่ นะคะ ก็คือนำมาใช้ได้เลย ก็ไปที่เมนูการส่งจดหมาย เลือกผู้รับ ใช้รายชื่อที่มีอยู่ แทรก ส่วนประกอบด่วน เขตข้อมูล ตรงนี้เลื่อนหา include picture นะคะ ชื่อคอลัมน์ พิมพ์ชื่อคอลัมน์เป็น pic นะคะเนี่ยค่ะ คือที่เราบอกว่าที่บอกเอาไว้ว่า ให้ตั้งชื่อคอลัมน์ง่ายๆ สั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์มันจะได้ง่ายนะคะ พิมพ์ PIC แล้วก็ตกลงนะคะ กดที่รูปภาพนะคะ แล้วก็กด Alternate F9 Select ตรงคำว่า Pic เลือกแทรกเขตข้อมูลผสาน Pic นะคะ กด F9 เพื่อแสดงภาพ ถ้าภาพไม่แสดงนะคะ ให้กดปุ่มแสดงผลลัพธ์ด้านบนนี้ เพื่อแสดง field ที่เราดึงมาจาก Excel นะคะ จะเห็นว่า field ที่เราดึงมาแสดงผลแล้ว เมื่อเรากดระเบียนต่อไป ข้อความก็จะเปลี่ยนทันที แต่สำหรับรูปภาพนะคะ เราจะต้องกด F9 เพื่อให้แสดงผล ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้ก็สั่งพิมพ์หน้าเอกสารได้แล้วค่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาใช้งานก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ ก็ลองใช้งานดูนะคะ มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ